พวกเราคิดยังไงเหมือนกันเนาะเพราะว่าผมก็มีความเชื่ออย่างที่เล่า งานจะเดินได้ต่อเราต้อง ได้ใจคนก่อนนะ ถ้าพวกเราคิดว่าเรื่องอะไรดีก็บอกว่าที่ฟังมาวันนี้นะเรื่องนี้อยากให้ทำเลยนะเรื่องนี้ต่อยอดได้เลยหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะแล้วพวกเรายินดีที่จะ ร่วมมือนะครับแต่เรื่องอะไรเราเนี่ยไม่ตรงนะ ยังไม่ตรงนะถ้าปรับซะหน่อยนะก็อาจจะตรงกับใจพวกเรานะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละ บริบทนะมันก็จะมีความแตกต่างและระยะเวลาด้วยนะ ก็เมื่อกี้ฟังว่ามีอะไรอาจารย์ ท่านนี้บอกว่ามีคำถามว่า งานแรกเข้ามาดีทำอะไรโอ้โหมันยังก็ดีเบตการเมืองเลยนะ <laughs> ก็เข้าท่านะคำถามที่น่ารักนะเราก็คาดหวังนะครับว่ากรรมการอยากจะรับฟัง ผลความคิดเห็นจากท่านกรรมการนะครับเรียนยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ท่านจะให้ ข้อคิดเห็นมาให้กรรมการทราบเนี่ยเป็นความลับนะครับ จะไม่เอาไปเปิดเผยที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบที่1และรอบที่2นะครับแต่เราจะเอาผลที่ท่านให้ข้อคิดเห็นนะเอามาประกอบการพิจารณานะครับในการที่จะสรรหาบุคคลที่ให้ตรงใจท่านให้มากสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน ใครถ้าหากว่าได้รับ ฉันทามตินะจากเรานะ ในการว่านั่นเราก็จะเสนอไปที่สภามหาวิทยาลัย แล้ว ผู้สมัครที่ได้รับการสรรหาผ่านสภาแล้วเนี่ยเขายังต้องมานั่งทำแผนอีกนะ ในช่วง4 ปีปีที่1ก็ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะแล้วทำได้แค่ไหนมากน้อยขนาดไหนนะมีตัวชี้วัดมีปริมาณทั้งปริมาณและทั้งคุณภาพด้วยนะ แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะเราพอก็เสนอแล้วก็ต้องไปเข้าสภาอีกนะ และสภาก็ต้องเห็นชอบแผน4 ปีที่ว่าด้วยนะ แล้วกรรมการชุดเราเนี่ยจะคอยตามดู ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพวกเราก็ยังสามารถที่จะสื่อสารถึงตัวผู้ที่รับการสรรหา ด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะอาจารย์วินัยบอกว่าประตูเปิดห้องเปิดเสมอเลยนะมีอะไรก็สามารถสื่อสารกันได้นะครับ ผม happy มากฟังว่าเรื่องการสื่อสารนะเพราะคนเราเนี่ยจะเข้าใจกันได้ต่อเมื่อสื่อสารตรงกันได้นะครับสามารถสื่อสารได้โดยที่สบายใจนะ แล้วก็ได้รับการตอบรับรับฟังที่ดีนะมนุษย์เราเนี่ยมันจะให้คิดเหมือนกัน มันเป็นหุ่นยนต์แล้ว นะมันไม่ใช่คนนะยังไงก็ตามมันต้องมีข้อคิดที่อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่พร้อมจะรับฟังซึ่งกันและกันแล้วก็จูนเข้าหากันปรับเข้าหากันนะครับ ผมก็เป็น ผู้บริหารเนี่ย มายาวนานแต่ขณะเดียวกันผมก็เคยเป็นลูกน้องมาเก่านะเพราะเข้าใจดีว่าคนเป็นลูกน้องก็คิดอย่างนึงนะ พอเวลาเป็นผู้บริหารก็คิดอย่างนึงนะตอนสมัยผมเข้าหน่วยงานธกสใหม่ๆผมก็คิดอีกแบบนึงนะ ตอนเป็นตัวเล็กๆก็คิดอีกแบบตัวเล็กๆนะพอเป็นคนขนาดกลางก็คิดเข้ามาอีกขั้นหนึ่งพอเวลาเป็น number one นะ ก็จะคิดแบบนึงเลยนะ แต่เราสื่อสารซึ่งกันและกันได้นะสำคัญว่า มันต้องไปอยู่ที่เป้าหมายเดียวกันนะสุดท้ายไอ้เวลาคิดเนี่ยแน่นอน มันอยู่กับชีวิตประจำวันมันก็ย่อมจะคิดไปถึงชีวิตประจำวันตัวเองมากกว่าแต่ถ้าจูนเข้าหากันแล้วก็ คิดถึงส่วนรวมอย่างที่ผมยกทีแรกนะ ที่ในหลวงรัชกาลที่9นะแล้วก็คุณรัชนกบอกนะ ถ้าเราก้าวข้ามตัวเองได้นะ เพราะแต่ละคนก็จะมีปัญหามีความสำเร็จที่แตกต่างกันและแต่ระดับก็อาจจะคิดที่แตกต่างกันมองกว้างกัน แต่สุดท้ายถ้ามันจะไปที่ทางเดียวกันได้คืออันดับแรกเลย คิดถึงตัวนิสิต ถ้าทำอะไรแล้วนิสิตเขาได้ดีนะ เราอาจจะเสียสละบางอย่างนะใช่ไหมบางคนก็อาจจะโอ้งานหนัก นะโอ้ทำงานแล้วทำไมไม่มี work life balance ถ้าคิดอย่างนี้ทุกคนมี work life balance หมดนี่ อาจจะปวดหัวนะ บางคนบางช่วงอาจจะทำงาน5 วันต่อสัปดาห์บางคนอาจจะบางช่วงอาจจะทำงาน6 วันด้วยซ้ำนะ แล้วบางคนอาจจะบางช่วงอาจจะต้องทำงาน7 วันด้วยซ้ำไปนะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นไปหมดหรอกใช่ไหมทุกคนก็จะมีโอกาสในการการนะ แล้วก็ยุคนี้ก็เป็นยุคหนึ่งนะถือโอกาสพูดว่า มันสามารถ work from home ได้นะ และเดี๋ยวนี้ในหลายคณะนะในมหาวิทยาลัยเกษตรนะในหน้าที่ผมเป็นผู้สรรหาคณบดีนะก็ได้พบว่าหลายคณะ เริ่มทำ work from home ได้เพื่อสลับสับเปลี่ยนกันนะเพราะไม่งั้น เด็กรุ่นใหม่จะมีความรู้สึกเรียกร้อง work life balance แต่ มันจำเป็นจะต้องจัดให้ก็เหมาะสมกับบริบทนะทุกคน work life balance หมดนี่ ปวดหัวนะจัดการไม่ได้นะอาจจะมีการสลับกันนะ ในแต่ละหน้าที่สลับกันไปนะแต่ต้องสามารถ response หรือให้บริการกับนักศึกษาได้นะครับกับนิสิตได้นะแล้วกับเพื่อนร่วมงานได้ถ้าอย่างนั้นก็ทำได้นะครับ ยุคนี้มันไม่ใช่เป็นยุคที่จะมาเหมือน ตอกบัตรนะ 8:30 4:30นะเหมือนเดิมแล้วนะก็อยากฝากว่า โอ้วิธีบริหารจัดการยุคใหม่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นได้เยอะแยะไปหมดนะแล้วถ้าเราอยู่ในคณะที่ว่า สหวิทยาการจัดการนะแล้วคุณ ยังจัดการเหมือนเดิมทื่อๆตรงๆเป็นเส้นตรงนะอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าคณะสหวิทยาการจัดการนะแล้วเราต้องไม่สามารถใช้เทคโนโลยีในการทำงานของเราก็เสียชื่อคณะอีกคณะเรามีและเทคโนโลยีนะเราก็ต้องหัดใช้เทคโนโลยีใช่ไหมครับอย่าเอากฎเกณฑ์นะอะไรแบบโบราณมาใช้แล้วเราจะเป็นตัวอย่างนะครับที่จะทำให้นิสิตที่เรามาเรียนกับเราก็ได้เห็นด้วยนะ มันต้องทำจาก ตัวอย่างของจริงนะ แล้วนิสิตก็จะเห็นว่าอาจารย์ทำนี้เวลาเราไปทำงานจริงเอาวิธีที่อาจารย์ทำเนี่ยนะ เอาไปใช้ประโยชน์ ไม่มีใครที่จะเชื่อเราจนกว่าเราจะปฏิบัติให้เขาเห็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับนิสิตของเราสำคัญปฏิสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนร่วมงานสำคัญ ปฏิสัมพันธ์ทำกับ หัวหน้าของเรา กับเพื่อนร่วมงานกับนิสิตทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวจริงเสียงจริงที่จะทำให้ผลการพัฒนานิสิตของเราได้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับก็ฝากไว้นะครับขอให้เขียนเถอะ บอกฟังอาจารย์วินัยแล้ว happy กับอาจารย์วินัยว่าเราขนาด happy เรื่องนี้แต่เรื่องนี้ยังไม่ happy นะอาจารย์ขอแก้หน่อยนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับพูดได้หมดนะครับขอให้มีความรู้สึกอิสระนะครับ แต่ก็อาจจะเขียนให้รู้สึก อย่าแรงเกินไปนะ <laughs> มันสามารถพูดได้นะเรื่องที่ขัดแย้งนะแต่ใช้วาทศิลป์ อันนี้สำคัญนะ บางคน เรื่องเดียวกันนะ ปัญหาเดียวกันนะแต่ทำไมบางคนพูดแล้วคนก็ฟังลื่นหูแต่นี่ต้องไม่ขัดแย้งนะ ไม่ happy นะแต่เราสามารถพูดแล้วมันไม่ใช่ร้ายแรงแต่บางคนเรื่องเล็กนิดเดียวพูดเดียวคำเดียววงแตกเลย ผมก็อยากฝากนะครับนะ มัทุรสวาจานะยังสามารถใช้ได้เสมอไม่ว่าทางบวกและทางลบนะครับกันก็ฝากน้องๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับท่านผู้สมัครแล้วก็ท่านรองสุชนาถถ่ายภาพร่วมกันครับ ครับที่ backdrop ข้างหน้านะครับ ที่ backdrop ข้างหน้า